D-Max Cab 1.9S ปีใหม่ไมล์น้อย ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 กว่าบาท ของแต่งจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแม็กใหม่ล้อใหม่ยางใหม่ ใครสนใจต้องดูคลิปนี้นี่ค่ะ อยู่กับเซลเอเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาใจสายซิ่งกันบ้างนะคะ วันนี้นำรถในส่วนของกระบะ Isuzu นะคะ D-Max Cab 1.9S นะคะ มาฝาก 2 คันที่อยู่ด้านหน้าบอกเลยแค่น้ำจิ้ม ที่บริษัทยังมีอีกเยอะสำหรับวันนี้ขนมาให้ดูแค่ 2 คันก่อนนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาท แม็กใหม่ยางใหม่ อันนี้บอกเลยว่าสายซิ่งไม่ควรพลาดจริงๆนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันแรกกันเลยค่ะ มาที่คันแรกกันเลยค่ะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ นี่เลยโฉมหน้าก็ เดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max นี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ประหยัดพลังงานและก็ออกแบบมา D-Max ดูแลง่ายสุดแล้วไม่จุกจิกอะไรเลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2018 น้องเอเปิดราคามาที่ 459,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทเท่านั้น ถือว่าสบายกระเป๋าแน่นอนนะคะ ได้ล้อแม็กใหม่ ยางเบิกใหม่ทั้ง 4 เส้น ไฟตัดหมอกใครอยากจะได้เพิ่มเติมก็ไปแต่งได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ด้านข้างนี้เลยมาพร้อมกับโลโก้นะคะ Space Cab สีแดงตัดกับสีขาวตัวรถโดดเด่นเลยทีเดียว ฟิล์มก็สภาพนะคะ บอกเลยว่า 95% นะคะยังสภาพดีอยู่ นี่มาด้านข้างไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ดูรอบรถกันก่อนเลย สำหรับนะคะ ร่องรอยการใช้งานมีบ้างนะคะ เราเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ แค่ สะเก็ดหินอะไรแค่นี้นะคะ ไม่มีเยอะกว่านั้นแน่นอน ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดไปได้เลยเสรีไทยไม่ขายรถชนนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำไม่เอามานะคะ ประตูเดิมกระโปรงเดิมอันนี้มั่นใจได้เลยในส่วนของลูกค้า YouTube นะคะ อ่ะมาดูด้านหลังค่ะคันนี้แต่งเหล็กค้ำหลบป้ายให้ด้วย ไปดูช่วงล่างค่ะ นี่ ช่วงล่างสวยๆ แหนบสวยๆ สีก็คือนี่เลยสภาพก็คือลูกค้าได้ไปนี่สบายใจได้นะคะ รถคัดมาก็คือเกรด A ทุกคันนะคะ แม็กไลเนอร์มีให้ครบสภาพก็ 80% นะคะ สวยเดิมอยู่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านในกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ชม นี่ ขอบประตูนะคะ ใหม่ๆนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของกระจก แล้วก็ขอบประตูก็จะมีสติ๊กเกอร์นะคะ ต่างๆอยู่ครบ นี่ความใหม่ให้ชมเลยนะคะ ขอบร่องน้ำต่างๆก็คือ ได้รถสวยเดิมแน่นอน นี่แคปเปิดกว้างได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ จะครอบครัวตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็คือไม่เหมือนรุ่นก่อนที่ต้องแหวกไปนะคะ นี่เราขึ้นได้เลย หัวน็อตแผงประตู ไม่มีรอยขยับนะคะ เบาะด้านหลังก็คือใหม่ๆแบบนี้เลย นี่ อยากรู้ว่าพลิกคว่ำมาไหมมาพิสูจน์กัน ดึงให้ดูได้ทุกคันนะคะรถเสรีไทยไม่ใช่เฉพาะคันนี้คันเดียวทุกคันนะคะนี่เม็ดอาร์ครูกลมเดิมจากโรงงานนะคะพิสูจน์กันตรงนี้ทำไมชอบดึงกันจังก็มันประกบเดิมจากโรงงานตรงนี้ ถ้าเกิดพลิกคว่ำมาบิดเบี้ยว รูกลมไม่ตรงกันแต่อันนี้ก็คือเป๊ะนะคะ ภายในรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำ ก็คือไม่อมความร้อนนั่งสบายมากนะคะอบแผ่นหลังเป็นอย่างดีแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานต่างๆรุ่นนี้ก็เป็นเกียร์6 สปีดนะคะเป็นเกียร์ธรรมดาใช้งานง่ายนะคะขับมาก็คือสบายมือนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบพวงมาลัยก็หมุนง่ายนะคะแอร์เราเช็คให้หมดเลย30 จุดนะคะก่อนปล่อยเดี๋ยวเราไปที่ กระโปรงหน้านะคะว่าเครื่องจะสวยขนาดไหนค่ะนี่ก็คือห้องเครื่องของคันนี้เลยนะคะกระโปรงเดิมนะคะนี่เลยมอก.ต่างๆนะคะก็ยังอยู่ครบแผ่นกันความร้อนก็สภาพนะคะปกติห้องเครื่องนี่ก็คือใหม่ๆเลยนะคะไม่มีสนิมจับให้กวนใจนะคะมีบ้างเล็กๆน้อยๆก็คือดูความใหม่ของตัวเครื่องนะคะสีเดิมแต้มจากโรงงานนะคะแต่ละจุดก็คือสะอาดแวววับนะคะอยากให้ตากล้องซูมไปเลยนะคะแต่ละจุดก็คือนี่ไม่มีสนิมอะไรที่ว่าเยอะแยะมากมายให้ไม่สบายใจแผ่นเพจก็แผ่นเพจเดิมนะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้1ปีหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ของ Isuzu D-Max นะคะก็คือบอกเลยว่าระบบเขาจะดูแลง่ายไม่ค่อยจุกจิกจอดทิ้ง7เดือนบอกเลยที่บ้านใช้รุ่นนี้ยังสตาร์ทติดทีเดียวค่ะ มาที่ปี 2020 กันบ้างอยากได้ปีใหม่ไมล์น้อยเราก็มีเสรีไทยรถสวยบอกแล้วขายรถเกรด A เท่านั้นที่บริษัทยังมีใหม่กว่านี้อยากเห็นของจริงก็มาหน้าโชว์รูมไม่สะดวกมาก็ติดตามคลิปน้องเอไว้นะคะทุก YouTube ทุกคลิปก็คือรีวิวให้ทุกมุมหรือใครอยากได้เพิ่มเติมทักส่วนตัวที่เบอร์ 0945989256 ถ่ายวิดีโอให้ทุกช็อต ก่อนอื่นไปคันนี้ต่อเลยปี 2020 ไมล์ 45,000 โอ้โหบอกเลยว่าทั้งโดนตาโดนใจทั้งปีทั้งเลขไมล์แล้วก็ที่สำคัญราคา 498,000 บาท คันนี้บอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากจะฟรีดาวน์หรือใครมีงบเยอะอยากจะดาวเพิ่มผ่อนถูกว่ามาเลยปรึกษามาได้เลยจัดให้ได้ทุกแนวนะคะอยากได้แบบไหนฟรีดาวน์หรือมีงบกี่บาทนะคะเปิดใจคุยกันเอกสารเป็นยังไงทำอาชีพอะไรซื้อได้หมดทุกอาชีพนะคะไม่ต้องกลัว ไม่มีประวัติมีประวัติอย่าคิดว่าต้องดาวเยอะที่เราไม่เหมือนเพื่อนนะคะปรึกษาน้องเอก่อนได้คันนี้ปี 2020 498,000 บาทขวัญใจสายซิ่งบอกแล้วถ้าใครพลาดคลิปนี้พลาดมากๆรุ่นนี้ไม่ได้หาง่ายๆตอนนี้เรามีเข้ามาหลายคันคันนี้ปี 2020 นี่ให้ดูแม็กเป็นแม็กเวลเบิกใหม่ยางปีใหม่ทั้ง4เส้น ก็คือคุ้มสุดๆแหละอยากได้ปีใหม่ผ่อนสูงกว่านิดนึงก็เป็นคันนี้สภาพก็คือภายนอกก็จะเป็นสเปคเดียวกันนี่เลยนะคะเป็นตัวแคป 1.9 S ปี 2020 นี่ ให้ดูรอบคัน ของเราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นรถเดิมเกรด A นะคะพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่ขายประตูเดิมกระโปรงเดิมเดี๋ยวดึงให้ดู อ่ะ ล็อกไว้เดี๋ยวนะคะ ดึงให้ดูได้ทุกคันนะคะมั่นใจได้แต่ละคันก็คือ สวยไม่แพ้กันนะคะนี่ แวววับจับตานะคะทั้งภายนอกและภายใน โดนใจไปกว่านั้นก็คือนี่ดึงออกมาก็คือนี่โอ้โหดูความใหม่ กิ๊บเลยค่ะใครได้ไปนี่บอกเลยว่าเหมือนถูกหวยเพราะว่าประหยัดตังค์ไปหลายแสนเลยเมื่อเทียบกับป้ายแดงนะคะคันนี้ไม่ต้องดาวผ่อนประมาณนี้ โหสบายใจมากเงินเดือน 9,000 ก็ออกรถได้นะคะไม่ต้องตกใจออปชั่นคันนี้ก็ต่างกันเล็กน้อยนะคะภายในปี 20 ก็จะยกระดับมาหรูหราเลยเหมือนรถสปอร์ตเลยนะคะนี่ แยกโซนมาระหว่างคนขับกับผู้นั่งด้านซ้ายอย่างชัดเจนนะคะออกแบบมาแบบรถสปอร์ตเลยนะคะคันนี้ ไม่แท้ไหม ไม่แท้ทุกคันค่ะ ถ้าเยอะนะคะ เราทำให้น้อยเท่ากันก็ได้แต่ว่าของเราคันไหนเยอะก็คือขายเยอะคันไหนน้อยคือน้อยไม่160,000 170,000ยังมีเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง เลขไมล์นะคะคันนี้
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะกุญแจอยู่ไหนเอ่ย
นี่ให้ดูเลยนะคะ โหระบบไฟหน้าจออย่างกับไฟเทค 45,952 กิโลนะคะ คุ้มมากๆไม่แท้ 100% ตรวจศูนย์ได้เลยนะคะไม่แท้เอามาคืนเรารับซื้อคืน 100% เต็มค่ะ เดี๋ยวไปที่ห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะมาดูห้องเครื่องปี 20 นี่เครื่อง DDI ฟ้าสีน้ำเงิน โห ยิ่งใหม่เข้าไปอีกคันนู้นว่าใหม่แล้วคันนี้นะคะสุดๆนี่เลยหัวน็อตทุกจุดนะคะ เดิมโรงงานนะคะนี่ แบตเตอรี่เช็คแล้วน้ำมันกงน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะคะเช็คให้หมด30จุดของเหลวเช็คให้ฝากระโปรงนี่ แผ่นกันความร้อนตึงๆเด้งๆไม่รู้จะพูดยังไงแล้วถ้าไม่ซื้อก็คือว่าพลาดมากๆนะคะสำหรับรถที่เราบอกแล้วว่าไม่ต้องดาว 10% 20% นะคะมีประวัติใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้เลย4 ปี 2.79 5 ปี 3.25 6 ปี 3.89 เลือกได้เลยอยากผ่อนแบบไหนเอาสบายๆกระเป๋า เรทไหนได้หมดเลยนะคะปิดก่อนสัญญาก็ลดเลย 60% 70% เงื่อนไขใหม่นะคะบอกเลยว่าต้องจัดแล้วนะคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะพลาดไม่ได้นะคะอยากได้รถก็คือโทรหาเซลล์น้องเอได้เลยนะคะที่เบอร์ 0945989256 ช้าอดหมดนะคะเพราะว่ารถเรามีแค่จำนวนจำกัดมือสองกว่าจะได้มาบอกเลยว่า แต่ละคันถ้าคัดรถสวยก็คือน้อยมากที่จะได้มาอันนี้ได้มาแล้วคุณเจอคลิปนี้ถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีนะคะพร้อมกับโปรเดือนนี้จอง400นะคะช่วยผ่อนอีก6เดือนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้3ครั้งครั้งละ10,000 กิโลอย่ารอช้านะคะแคปหน้าจอโทรหาเซลเอที่เบอร์ 0945989256 นะคะเซลเอเสรีไทยรถสวยยินดีให้บริการค่ะ